XLS ใส่ชุดแต่ง แร็พเตอร์ เป็นยังไงครับ เดี๋ยวดูคันนี้เลย เดี๋ยววันนี้กุ้งพามาดูรถแต่งกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นแคปนะ กุ้งรีวิว 4 ประตูบ่อยแล้ว เดี๋ยววันนี้พามาดูแคปบ้าง แคปตัวนี้จะเป็นแคปเกียร์ออโต้นะ เป็นรุ่น XLS ราคาณปัจจุบันนะครับ จะอยู่ที่ 794,000 บาทนั่นเองสำหรับเจ้าแคปตัวนี้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด 2.0 ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดขนาด 405 นิวตันเมตร เหลือๆเลยในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นบรรทุกหรือว่าท่องเที่ยวสบายๆนะครับสำหรับรถคันนี้เลยนะครับ สีเป็นสีดำล้วนเลยนะ แต่จริงๆ ทุกสีของ ฟอร์ดตัวแคป XLS ตัวนี้ราคาเท่ากันหมดเลยนะ ก็คือ 794,000 บาทนั่นเอง ราคาณปัจจุบันนะ ชุดแต่งตัวนี้เป็นชุดแต่งแบบ Raptor ดูจากด้านหน้าเห็นไหมครับผม เหมือน Raptor เลยนะ ถ้าดูดีๆนะครับ แต่ว่าจะคันเล็กนิดนึงนะครับ ก็เป็น Raptor น้อยละกันนะครับสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวดูด้านหน้านะครับ ชุดแต่งเริ่มคันที่ข้างหน้าก่อนเลยนะครับ ข้างหน้าเนี่ยชุดแต่งกระจังหน้าเห็นไหมครับ กระจังหน้าเนี่ยคำว่า FORD จริงๆอ่ะถ้าเป็นของตัว Raptor มันจะเป็นสีล้วนนะ แต่อันนี้ลูกค้าอยากได้แบบแอบมีคลิปสีแดงนิดนึงก็คือจะเป็นสไตล์นี้เลย ดูโดดเด่นดีนะครับเขาเรียกว่า two-tone นะแบบนี้นะครับ ก็เป็นคำว่า FORD แบบ two-tone นะครับอะคริลิกด้านบนมี 3 จุดครับ สีเหลืองนี่ไฟเป็นสีเหลือง แต่ถ้าเกิดลูกค้าระบุมาอยากได้ไฟเป็นสีขาวได้ไหมได้ครับ เป็นไฟสีขาวได้เลย เหมือนกับไฟตัวที่เป็นตัว daytime running light ตัวนี้เป็นแสงสีขาวนั่นเองนะครับ โคมไฟหน้านะ รุ่นนี้สำหรับตัว XLS โคมไฟหน้าได้เป็นแบบ LED เป็นลำแสงสีขาวนะครอบไฟหน้าติดตั้งให้เรียบร้อยครอบไฟหน้าติดตั้งไปแล้วเนี่ยมันจะไม่บังตัว daytime running light นะ ตัวนี้ยังชัดเจนและยังสวยงามเหมือนเดิมนั่นเองสำหรับตัว daytime running light สวยๆเลย ด้านล่างนี่ที่เราเรียกว่าชุดแต่ง Raptor ก็คืองานชิ้นนี้เนาะชุดแต่ง Raptor เนี่ยเปลี่ยนนะเปลี่ยนตัวชิ้นกันชนของตัวจากโรงงานชุดเดิมออกนะครับ แล้วใส่ตัวของ Raptor เข้าไปแทนนะครับ ก็จะเป็นสไตล์นี้ ข้างล่างจริงๆ ถ้าเป็นของ Raptor เนี่ยมันจะเป็น two-tone นะ จะเป็นสีออกเงินๆนะครับ อันนั้นคือของ Raptor แต่ถ้าเกิดเป็นงานตัวนี้เราเรียกว่าเป็นงานทำสีนะ สั่งติดตั้งมาจากโรงงานก็คือทำเป็นสีล้วนเลย อันนี้เราเรียกว่าสีล้วนสีดำล้วนเลยนะครับ ก็ดูแบบเข้มๆดีนะครับสำหรับด้านหน้าของเจ้าตัว XLS คันนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันต่อ ด้านข้างเนี่ยแน่นอนแหละก็ต้องมีตัวคิ้วล้ออยู่แล้ว ตัวนี้เป็นคิ้วล้อของ Raptor นะ match กันมากับตัวชุดชิ้นกันชนด้านหน้าของ Raptor นั่นเอง เป็นงานชิ้นเดียวกันนะ มีให้ 4 ชิ้นนะครับ ก็คือ 4 ฝั่ง มีซ้ายขวาหน้าหลังครบเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นี่ของแต่งอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าเป็นของแต่งที่เปลี่ยนจากรุ่นพี่ใหญ่เลย หรือว่ารุ่นบนสุดก็คือ Stormtrak นั่นเองนี่ดูเลย แม็กเดิมๆนะครับจะเป็นของตัว xls เนี่ยมันเป็นขอบ 17 นะ จะเป็น 17 นิ้ว แต่ตัวเนี้ย เป็นขนาด 20 นิ้วเลยนะ ก็คือเอาแม็กตัวของแท้เลยที่มาจากโรงงานของตัว Stormtrak มาใส่นะครับนี่ ถ้าสังเกตดูไงว่าเป็น Stormtrak ก็เนี่ยครับ มันเป็นขีบสีแดงครับเด่นๆเลยก็มีอยู่รุ่นเดียว แล้วก็เป็นแม็กกระบะขนาด 20 นิ้วเนี่ยก็มีรุ่นเดียวที่ใส่มาจากโรงงานเลยก็คือ Stormtrak ใส่แล้วก็สวยดีนะครับ เป็น 20 นิ้ว สวยๆเลย 255/55 R20 แจ่มจริงคันนี้ ก็ feeling เดิมของโรงงานมาหมดแน่นอนไม่ว่าจะเป็นความนุ่มความเงียบครับ นี่ feel นี้มาแบบมาเต็มๆเลยกับยางซีรีส์ของตัว Goodyear นะครับ ตัวนี้สบายเลยนะครับ ด้านข้างระบุคำว่าเทอร์โบก็เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเนาะ170 แรงม้าอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็ตัวนี้กระจกมองข้างเป็นสีดำนะ เป็นสีตัวรถนั่นแหละพูดง่ายๆ รถเป็นสีอะไรมันก็จะเป็นสีตัวรถเลย แล้วก็มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ตรงนี้เวลาเรากดปุ๊บเนี่ยไฟเลี้ยวหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะสังเกตง่ายเพราะว่ามันเป็นแบบยาว สังเกตจากตรงนี้ก็ได้ เวลารถอยู่ด้านหลังอะมองเห็นชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ตัวกันสาดอันนี้เป็นกันสาดศูนย์นะกันสาดศูนย์จะมีแค่ตัวด้านหน้าแค่นี้นะครับ ด้านหลังอันนี้จะไม่มีของศูนย์จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวกันสาดเนี่ยข้อดีของมันก็คือ เวลาเราลดกระจกลงครับ คนที่อยู่ข้างนอกอ่ะไม่สามารถสังเกตได้นะว่าเราลดกระจกลงระบายความร้อนในห้องโดยสารนั่นเอง เวลาเราขึ้นมาบนรถเนี่ยมันจะได้เย็นไวๆ แต่ข้อเสียของมันก็มีนะ ถ้าเราขับรถเร็วๆ เป็นคนที่ขับรถเร็วหรือว่าขาซิ่งเนี่ยเสียงค่อนข้างดังดังในห้องโดยสารนิดนึงนะสำหรับตัวนี้เป็นเสียงลมหมุนนะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เบ้ารองมือจับกันรอย อันนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ป้องกันรอยขีดข่วนที่จะเกิดขึ้นกับสีรถ ถ้าเป็นรอยเยอะๆก็เนี่ยที่เบ้ารองมือจับแกะออกก็เปลี่ยนใหม่ สีรถเราก็ยังใหม่เหมือนเดิม มีคำว่า Ranger ด้วยสวยๆเลยนี่ บันไดข้างตัวโมเดลของตัว xls เนี่ยเป็นยกสูงนะก็คือมีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยเนี่ยสวยๆเลย บันไดข้างสีดำล้วน แล้วก็นี่ ขอบกระบะด้านบนติดตั้ง roll bar เหล็กขนาดใหญ่ให้เลยนะครับ เป็น roll bar ของ Outlander ก็สามารถวางของที่อยู่ด้านบนแล้วก็ใช้งานได้จริงนะ เพราะว่าเป็นบาร์ขนาดใหญ่เนี่ยเบ้อเร่อเลยนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงด้วยนะครับ อนาคตถ้าเราเป็นสายแคมปิ้งก็สามารถซื้อตะแกรงครับมาวางไว้ด้านบน แล้วก็สามารถบรรทุกสัมภาระพวกกระเป๋าอะไรต่างๆ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยในการบรรทุกสัมภาระไปให้มันได้เยอะขึ้นนั่นเองเนี่ยรองรับการติดตั้งพวกตะแกรงที่เป็นตะแกรงบรรทุกสัมภาระนะด้านบนเลย ครอบฝาถังน้ำมันนี่ติดตั้งไปด้วยนะ ก็โดดเด่นขึ้นอ่ะมันไม่เรียบไปเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังแม็ก Stormtrak สวยอยู่แล้วนี่เป็นขีบสีแดงแจ่มแจ่ม20 นิ้วสวยไปเลยนะครับผมด้านท้ายนี่พระเอกด้านท้าย ติดตั้งตัว กันชนท้ายเหล็กไปด้วยนะครับ กันชนท้ายเหล็กเนี่ยก็เป็นของ Outlander เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกับตัว roll bar ที่อยู่บนขอบกระบะนะ กันชนท้ายเหล็กนะครับ ด้านหลังเนี่ยเพิ่มความดุดันให้กับตัว xls คันนี้ขึ้นไปอีกนะครับสำหรับเจ้าตัวแคป xls นี่ หนาๆเลยนะครับ ไม่มีใครอยากอยู่ด้านท้ายแบบจี้ๆแน่นอนสำหรับตัวนี้ด้านท้ายกันชนท้ายเหล็กเป็นของ Outlander นะครับ เหมือนกับตัว roll bar ที่อยู่ด้านบนนะโลโก้ครับขนาดใหญ่เลยเห็นไหมครับ วงรีสีน้ำเงินมาพร้อมกล้องถอยหลังด้วยนะ โมเดลนี้มีกล้องถอยหลังให้นะครับผมเกิดบนหน้าจอเลยหน้าจอขนาด 10.1 นิ้วอะคริลิกคำว่า Ranger สวยๆครับนูนแล้วก็เด่นลอยขึ้นมาเลยนะครับตรงนี้อยากได้เป็นสีอะไรก็ระบุมาได้นะ แต่เนี้ยลูกค้าอยากได้โทนสีดำคุมโทนก็นี่เลยเป็นอะคริลิกสีดำ ตัวระบุให้รู้เลยว่าเป็นรุ่น XLS นี่ แจ่มๆไฟเบรกอยู่ด้านบนเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันมีพระเอกของรุ่นคันนี้นะครับอยู่ด้านในด้วย พระเอกที่อยู่ด้านในที่กุ้งจะพูดถึงก็คือในโหมดการขับขี่ครับ ถึงจะเป็นแคปราคา 794,000 บาท แต่รถคันนี้มีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 4 โหมดมีอะไรบ้าง มีโหมดปกติก็ตามชื่อเลยครับปกติ มีโหมดประหยัด ถ้าอยากเขาเรียกว่าขับชิวๆเน้นประหยัดก็เลือกโหมดประหยัดครับ แต่ถ้าเกิดไปใช้ลากพ่วงต้องการแรงลากจูงที่ดีขึ้น ก็เลือกเป็นโหมดลากจูงได้เลย อีกโหมดนึงพระเอกเลยฝนตกถนนลื่นหรือว่า slippery น้องๆขับ 4 เลยนะ รถคันนี้สามารถเลือกโหมดการขับขี่แบบฝนตกถนนลื่นได้นะครับ ถึงแม้จะเป็นตัว 4x2 ก็ตามนะครับ ระบบตัวนี้จะไปจัดการคันเร่งและรอบเครื่องยนต์เนี่ยไม่ให้ตอบสนองเร็วเกินไปนะครับ ป้องกันการออกตัวท้ายปัดอะไรต่างๆ ตรงนี้ก็จะช่วย save เรื่องความปลอดภัยขึ้นเยอะเลยสำหรับตัวระบบขับเคลื่อนที่มากับตัวรถนะ กระบะ 4x2 โหมดการขับขี่ 4 โหมดแจ่มๆเทพๆสำหรับตัวนี้นะครับ ระบบสตาร์ทลืมบอกไปเป็นแบบนี้นะครับ เสียบกุญแจนะแบบนี้นะครับ เวลาเปิดรถมานี่หน้าจอตรงนี้เป็นหน้าปัดดิจิตอลขนาด 8 นิ้วแจ่มๆนี่ 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย สวยงามเลย แล้วก็ที่สำคัญนะ รุ่นนี้ลืมบอกไปนี่มี ESP ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของตัวรถ ป้องกันในเรื่องของท้ายปัดหรือเสียการควบคุมนั่นเองทำให้เราขับขี่รถได้ปลอดภัยมากขึ้นด้วย ป้องกันปัญหารถเหินน้ำเสียการทรงตัว ตัวนี้ มีระบบช่วยเหลือค่อนข้างครบครันเลย แล้วก็ที่สำคัญมาพร้อมระบบป้องกันรถพลิกคว่ำด้วยนะ รุ่นนี้ราคาแค่ 794,000 บาทเท่านั้น สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากได้ XLS หรือว่าอยากได้รุ่นอื่นแต่งแบบนี้ก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวกุ้งทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับ หรือทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากครับ